นี่ยังไม่นับรวมระบบการศึกษานะครับ ที่ลูกคนต่างด้าวมาแย่งที่นั่ง เรียน แข่งกับลูกคนไทยมาแย่งที่นั่งลูกคนไทยในห้องเรียน เยอะแยะไปหมดเวลานี้ ครับท่านผู้ชมฟัง วันนี้ขีดเส้นใต้ต้องจ่อหัวว่าต้องฟังให้จบ หายนะกำลังมาเยือนประเทศไทย นี่เป็นหัวจ่อไว้ในโลกออนไลน์ เห็นแล้วอ่านแล้ว อยากจะนำมาขยายผล เพื่อให้คนที่เกี่ยวข้องผู้รับผิดชอบ ตั้งวง หารือว่าจะแก้ปัญหายังไง ก่อนที่ปัญหามันจะหนักไปกว่านี้ แล้วก่อนที่จะพูดว่าประเทศเราจะพัง คนที่จะตั้งวงแก้ปัญหา ไม่ใช่ระดับปฏิบัติ เพราะระดับปฏิบัติทำอะไรไม่ได้ แก้อะไรไม่ได้ แต่เป็นฝ่ายวางนโยบายฝ่ายกำกับนโยบายก็คือรัฐบาล จ่อหัวไปอย่างนี้ถามว่าเรื่องอะไร ตอบว่าเป็นเรื่องที่จริงๆสังคมไทยก็รู้มานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าตอนหลังระยะหลัง มันมีประเด็นใหม่ เพิ่มเติมเข้ามาเป็นปัญหาใหม่ มาทับซ้อนปัญหาเก่า ฟังแล้วน่ากลัวจริงๆคือปัญหาคนไข้ล้นโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ แล้วที่ว่าเป็นเรื่องใหม่ที่มันล้นออกมาเพราะมีคนต่างชาติ เข้ามาแย่งเข้าคิว รักษา จากเพื่อนบ้านมาจากเพื่อนบ้าน แล้วมาแย่งคิวรักษาตัวคนไทย แล้วทำกันเป็นกระบวนการทำกันเป็นล่ำเป็นสัน ทำกันอย่างไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมไหนทั้งนั้น ผมคิดว่าเราต้องฟังเรื่องนี้ เริ่มต้นว่าผมเห็นโพสต์ ที่เขา บอกว่ามาจากคุณอาจารย์สมเกียรติคุณสมเกียรติโอสถสภา ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการ ท่านก็อยากรู้ อยากจะเห็นว่าการไปใช้สิทธิ์ การรักษาพยาบาลในฐานะที่เคยเป็นข้าราชการ อยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไง ปกติ ในสถานะอย่างท่านน่ะ คงรักษาตัวอยู่กับโรงพยาบาลเอกชน แต่ว่านี่ลองไปดูว่าของจริงเป็นยังไง ก็ไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลจุฬา อาจารย์เล่าว่าที่ไปเจอนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่รู้ๆกันมาแล้ว เพราะว่าได้สอบถามแล้วได้ความว่าถ้าจะไปที่โรงพยาบาลจุฬา ต้องไปเข้าคิวเอาบัตรคิว ตู้คิวจะเปิดตั้งแต่ตอน 5:30 ฉะนั้น ต้องตื่น 4:00 ไปเข้าคิว 5:00 แต่ตรงเนี้ยบางคนบอกว่าช้าไปแล้วตื่น 4:00 เข้าคิว 5:00 มันต้องตื่น 3:00 ไปรอ ที่จะกดบัตรคิวตอน 4:00 เขาเล่าว่าเมื่อผมไปถึงตอน 5:00 มีคนอยู่ร่วมประมาณ 1,000 คน ตั้งแต่บัตรประกันสังคมคนไข้ส่งต่อแรงงานต่างด้าวรวม12ประเภท หลากหลายช่องมาก แล้วเขาก็โพสต์ในทำนองว่าคิดถึงอารมณ์พระพุทธเจ้า เห็นทุกขเวทนาก็ตัดสินใจออกบวชยังไงก็อย่างนั้น เอาไปว่าคนที่เคยไปโรงพยาบาลเอกชน ไปเจอแบบนี้จะช็อก แต่ผมก็อยากรู้ว่า เขาลำบากกันยังไงผมไม่ใช้เส้น ผมไปรอตามคิว ดูเหมือนว่ามีขบวนการของต่างชาติมาเอาคิวเป็นอาชีพ และมีคนจากประเทศเพื่อนบ้านมารักษาฟรี โดยทำบัตรต่างด้าวปลอม นี่ ทำกันเป็นกระบวนการ แล้วที่น่าเจ็บปวดมันตรงนี้ อาชีพที่ทำรายได้สูงกว่าบุคลากรการแพทย์ในโรงพยาบาลจุฬาคืออาชีพอะไรรู้ไหมครับ อาชีพล่ามต่างชาติครับ ล่ามต่างชาติที่ขนคนไข้มาจากประเทศเพื่อนบ้าน รายละไม่ต่ำกว่า10คนต่อวันต่อล่าม1คน เขามีรายได้จากคนไข้ต่างประเทศรายละ500วันหนึ่งก็เกิน 5,000 ล่ามของแต่ละชาติมีมากมาย อันนี้หมอที่โรงพยาบาลจุฬา มาบอกหลังใหม่ ฉะนั้นด้วยเหตุนี้คนไข้ที่นั่งรอหมออยู่ จึงเป็นคนจากประเทศเพื่อนบ้านประมาณ 50% คือครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีข้อเท็จจริง เขาบอกว่า อันนี้ก็พูดในเชิงประชด คนไทยเนี่ยที่จะเข้าโรงพยาบาลจุฬา แล้วอยากจะได้การรักษาอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอคิวมาก ก็ต้องอาศัยทางด่วน ทางด่วนคือไปกับรถของมูลนิธิโปเต็กตึง เช่นถูกรถชนถูกยิงถูกแทงถูกฟันงูกัด อันเนี้ย จะได้คิวเร็วไปที่ฝั่งสวนลุมได้เลยนี่เขาว่าอย่างนี้ แล้วที่อยากให้รัฐบาลผู้เกี่ยวข้องได้ฟังก็ตรงนี้ ที่รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าระบบประกันทำให้คนไทยไปรักษากันมาก จึงอยากจะต้องเก็บเงินจากผู้ป่วยไทยเพิ่ม หมอไม่พออุปกรณ์ไม่พอ อันนี้ที่พูดแบบนี้ ไร้สาระมากไม่รู้รัฐมนตรีสาธารณสุขคนไหนนะ ข้อเท็จจริงก็คือ รายจ่ายมันเพิ่มเพราะรับคนไข้จากต่างประเทศมาตรึมครับ การทำคลอดทำให้ต่างชาติมากกว่าคนไทยครับ รู้กันทั้งภูมิภาคเอเชียว่ามารักษาที่เมืองไทย แค่บอกว่าไม่มีเงินก็รักษาฟรีครับ ตอนนี้ข่าวสารกระจายไปทั่ว จัดเป็นธุรกิจข้ามชาติใหญ่โตมาก ทำบัตรเสร็จ ตรวจสุขภาพเสร็จ หางานทำได้เลยเพราะเศรษฐกิจบ้านเราดีกว่าประเทศของเขา นี่ แล้วก็มีข้อมูลตรงนี้ ผมมีรายงานต้นทุนการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลทุกประเภท ทั่วประเทศรายกลุ่มโรค คลอดแบบไหนเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายประเภทค่าแรงค่าวัสดุค่าเสื่อมผมรู้หมด งบประมาณแผ่นดินของโรงพยาบาลจุฬาแห่งเดียว แห่งเดียวนะ เพิ่มจาก ประมาณ 2,000 ล้านมาเป็น 6,000 ล้าน เพิ่มขึ้นมา3เท่าในเวลา 3-4 ปี ศิริราชก็บอกว่าขาดทุนโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลท้องถิ่นโรงพยาบาลชุมชนขาดแคลนไปหมด หมอพยาบาลเภสัชรังสี บุคลากรอื่นๆทำงานกันหนักมากครับ เศรษฐกิจไทย ระบบสาธารณสุขไทยจะล่มในไม่กี่ปี ตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมขนคนเข้าประเทศกำลังเติบใหญ่ทั้งในลาวกัมพูชาพม่า แอฟริกันยังมาเลยครับ เขาพูดกันว่าเมืองไทยเนี่ย โง่ชอบอวดรวย ทั้งที่คนไทยจนจะตายกันหมดแล้ว ผมรู้ว่าคนไทยกำลังเครียด รุนแรง แต่อายไม่กล้าพูด ระวังมันจะระเบิด ระเบิดเพราะถูกแย่งคิวโรงพยาบาล ถูกแย่งงานแย่งที่ขายของ แย่งที่นั่งในรถเมล์ แย่งนั่งรถไฟฟ้าฟรีรถไฟฟรี ยึดสวนสาธารณะ ผู้บริหารสภากาชาดครม.ต่างๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยมายืนเข้าคิวตอนตีสี่ ปัญหาของประเทศนี้คือ ผู้นำผู้ตัดสินใจผู้วางแผน ไม่ได้ใช้ชีวิตสัมผัสทุกข์ยากของประชาชน ก็เลยตัดสินใจผิดไปเยอะ เมื่อเห็นต่างชาติเยอะมาก ผมก็ออกมาเดินดูรอบนอกนี่ในไลน์เขาว่าอย่างนี้ ไปแถวร้านกาแฟขายลาเต้นั่นแหละครับโอ้โหเจอเลยครับ ในกระบวนการมีผู้กำกับงาน แต่งตัวดีมาก ผมฟังภาษาออก เจ้าหน้าที่รัฐบาล ของประเทศเพื่อนบ้านก็มี กำลังคุยกันถึงว่าจะมาอีกหลายระลอกจะผ่านด่านต่างๆมาอย่างไง ดูแล้วมีความสุขเขากำลังทำงานให้ชาติของเขา ส่งคนมารักษาที่ไทยฟรี ขำที่สุด ไทยดูทุเรศทุกขเวทนา วันนี้คุยกับพรรคพวกที่รู้เรื่องดี จะได้รู้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ มันน่ากลัว เขื่อนความมั่นคงของประเทศกำลังจะพังแล้ว นี่ ผมอ่านเรื่องนี้จบ ผมก็คิดอยู่ในใจว่า ขอเอาความจริงที่ขมขื่นนี้ มาขยายผลหน่อยเถอะ คนจะได้รู้ ผู้บริหารประเทศจะได้รู้ ปัญหามันพังนุงเนียนุงนังกันหมดแล้วเวลานี้ แล้วไม่เฉพาะโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ โรงพยาบาลของรัฐอื่นๆก็เป็นแบบเดียวกัน ปัญหาคือคนต่างด้าว มาแย่งคิวคนไทย แล้วทำบัตรปลอมกันขึ้นมา หมายถึงว่าบัตรที่มีสิทธิ์เนี่ย ทำปลอมกันขึ้นมา ทำกันเป็นกระบวนการ ไม่ได้แค่ว่า เรามีมนุษยธรรมเห็นแก่มนุษยธรรมอย่างเดียวหรอก แต่ทำกันเป็นกระบวนการ มีรายได้กันเป็นกอบเป็นกำ แล้วในภาวะที่คนไทยก็ถูกแย่งคิว ถูกแย่งงาน นี่วันนี้ก็ขอ เอาลายที่ว่านี้มาขยายผลหน่อย เราจะได้รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในระบบสาธารณสุขบ้านเรานี่ยังไม่นับรวมระบบการศึกษานะครับ ที่ลูกคนต่างด้าวมาแย่งที่นั่ง เรียน แข่งกับลูกคนไทยมาแย่งที่นั่งลูกคนไทยในห้องเรียน เยอะแยะไปหมดเวลานี้ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ